ยังหาเรียมไม่เจอที่จะกวาด ไปอย่างนี้ละคล่องเนาะเมื่อคืนก็มานอนรอตั้งแต่เมื่อวาน
นอนเฝ้านี่นอนที่ไหนนอนบ้านนี่เหรอ
นอน
ของหลวง
ก็เลยว่าคนที่สนใจเนี่ย เราก็ให้มากหน่อยเพราะสละเวลา มาอยู่ฟัง
นะคะก็คือให้เตรียมหลุมเนาะเตรียมหลุมก่อนปลูกต้องดินขนาด 50 x 50 ที่นี้ก็เลยว่าหนึ่งในโครงการจะเป็นโครงการไม้ผลเมืองหนาวเนาะซึ่งตอบโจทย์ต่อความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ของเราค่ะส่วนการดูแลก็คือให้ไปเตรียมพื้นที่แล้วก็เตรียมหลุมเพาะปลูก ซึ่งเป็นที่มาของต้นไม้ที่มาส่งในวันนี้นะคะ
ส่งเสริมพวกนี้เป็นการผสมผสานกัน อันที่สองเนี่ยนโยบายรัฐบาลนะครับ ก็คือจะเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเน้นเรื่องของการปลูกน้อย นะปลูกน้อยปลูกของมีมูลค่าสูงได้ราคาดีทางเกษตรสุขภาพเกษตรคุณภาพนะครับของที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ราคาดี นะครับตัวเนี้ยนี่คือหลักอย่างวังเหนือเนี่ยจะเน้นพวกโกโก้ บางแห่งเนี่ยงาวก็มีพวกไผ่ขึ้นมามีมะขามนะครับมีมะขามฝักยักษ์อะไรอย่างแบบนี้นะครับมีอะไรต่างๆนะครับพวกไผ่อะไรต่างๆนี่คือถ้าไปยะโน่นยะนี่ที่เป็นโครงสร้างลงทุนต่างๆมันก็จะมีปัญหาต้องขออนุญาตใช้เวลายาวนานนะครับอันนี้คือที่ไปที่มา เพราะโครงการตัวเนี้ย สำหรับโครงการตัวเนี้ยเป็นโครงการหลักๆก็คือเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านห่างไกลกันดารหรือว่าโครงการลำปางประสุขในจุดตัวนี้นะครับต้นจะมีประโยชน์อย่างนึงว่าเนี่ยตั้งไว้ดีไม่ดีไม่เป็นกราบคอหวยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเนี่ย เราไปดูกันที่นั่นเหมาะมากนะครับแมคคาเดเมียเพราะว่าความสูงมันได้สูงกว่าน้ำทะเลแต่ที่นี่มันบ่ได้ นะครับเราเลยเอาแมคคาเดเมียไปให้ชาวบ้านดีใจมากแล้วก็มูลค่าสูงมากนะครับแล้วลดการปลูกพืชเชิงเดียวให้เป็นเกษตรผสมผสานแก้ปัญหาเรื่องใช้สารเคมี แก้ปัญหาเรื่องดินโคลนถล่มแก้ปัญหาเรื่องไฟป่าหมอกควันอันนี้คือสิ่งที่เล่าให้ฟัง บางทีนะครับต้นไม้พวกนี้พวกเราบ่ชินนะครับพวกเราถนัดข้าวโพดถนัดนู่นถนัดนี่ถนัดทำนายะหนาแต่พวกเราอาจจะไม่ถนัดกับพวกนี้
ธรรมดาไปแล้วอันนี้ขาวๆแล้วลูกมันใหญ่ๆมันมีสองสี ก็เลยเรียกบวกกันเลยว่าไข่ลานไข่เหลือง
ไข่ลาน
ไข่ลานนี่มันจะ ดอกมันจะใหญ่ครับ
นี่พอดีมีเอาออกยังไงเอาง่ายๆนะมาเร็ว โอ้นี่มันอย่างดีมากเลยเนี่ย
ต้นถ่ายรูป
ต้นถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จวางไว้ที่ข้างนอกมองในเมืองเนี่ยเป็นหมู่บ้านผลไม้ แล้วราคาดี อ๋อมีลองกองตัวครับเนี่ยลองกองตัวเนี่ยลองกอง
เพื่อนจะดอกไหม
ถ่ายรูปได้ก่อนครับเดี๋ยวก็
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้ายแม่
ส่งไป
ถ้าจะได้มุมนั่ง
อ้าวหนึ่ง
น้องน้อง นายก็
โอ้ย
จัดประเด็ด
ต้นเป็น5,000 บาทนะแพงนะครับ รายได้ดีนะครับต่อต้นเนี่ย ต้นนี้ดีนะครับเนี่ยมีอันนี้เป็นลองกองนะครับ แล้วแถมบัวบกมาแถมอีกหนึ่ง
เก็บต้นไม้ไว้ที่เดิมก่อนนะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เอาไปกินข้าวแล้ว ของขวัญลูก
มะปรางเปรี้ยวที่หากินเก่งๆนะครับ ขุดก็ทับกิ่งธรรมดา
สาพวกอย่างเดียว
แต่เราขุดดีๆ แล้วก็ไอ้ช่วงที่เราขุดนะเม็ด50คูณ50ขุดขึ้นมาไอ้ดินวัสดุที่เราขุดขึ้นมาผสมกับดินปลูกเราหรือว่าปุ๋ย